เล่านิทาน นิทาน มหาเทพลาวา เวอร์ซัส อสูรหลุมดำ และมงกุฎทองคำสะท้านฟ้า กำเนิดมหาเทพลาวา กลางภูเขาไฟโบราณ คลังพลังแมกมาปะทุจนหินแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง มหาเทพลาวา ผู้มีเรือนกายเป็นหินเหลาเหลวสีแดงฉาน ปีกเป็นลาวาเรืองแสง สาดประกายดั่งพระอาทิตย์ ได้ถือกำเนิดขึ้น พร้อมเสียงคำรามสะเทือนปฐพี ตำนานแห่งหลุมดำ เบื้องฟ้าด้านเหนือ ฟ้าถูกดูดกลืนเป็นวงหมุนสีดำสนิท อสูรแห่งหลุมดำ ปรากฏกายเป็นเงาดำลึกไร้ขอบเขต ดวงตาเรืองแสงสีม่วงหมุนวนเหมือนจักรวาลที่บิดเบี้ยว พลังของมันสามารถดูดกลืนทุกสรรพสิ่ง แม้แต่แสงของมหาเทพ การพบกันครั้งแรก ในท้องฟ้าสีแดงจากการระเบิดของภูเขาไฟ มหาเทพลาวา คลีปีกลาวาขนาดมหึมาสว่างจ้า อสูรหลุมดำ ค่อยๆขยายรัศมีความมืด เข้ากลืนท้องฟ้า ทั้งสองเพียงสบตากัน โลกก็สั่นสะเทือน พลังที่ไม่สมดุล มหาเทพลาวาพ่นลาวาจากฝ่ามือเป็นแมกมาพายุไฟ ทว่าเมื่อพุ่งใส่อสูรหลุมดำ ลาวาทั้งหมดกลับถูกดูดกลืนหายไปอย่างไร้ร่องรอย แสงไฟ มวลพลัง ความร้อน ไม่สามารถทำอันตรายได้แม้แต่น้อย ตำนานแห่งมงกุฎทองคำสะท้านฟ้า เหล่าเทพเฒ่าเล่าขาน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียว ที่พลังแม้แต่หลุมดำยังหวั่นเกรง นั่นคือ มงกุฎทองคำสะท้านฟ้า มงกุฎทองแสงทองคำแตกประกายราวกับสายฟ้า ผู้สวมใส่จะได้รับพลังทำลายล้างเหนือสรรพสิ่ง แต่ต้องแลกด้วยชีวิต สุสานแห่งเทพผู้ล่มสลาย ระหว่างการค้นหา มหาเทพลาวา พบซากวิหารลอยฟ้าพังทลาย กึ่งกลางมีรูปสลักแตกหักของมหาเทพทองคำ ผู้เคยใช้มงกุฎ บนผนังมีคำจารึกว่า พลังสูงสุด แลกด้วยชีวิตสูงสุด ปีกแมกมาปะทุสู่ฟ้า มหาเทพลาวาโผบินขึ้นเหนือก้อนเมฆพายุไฟ ลาวาไหลจากร่าง เป็นลางแดง สว่างไปทั่วชั้นฟ้า เขามุ่งหน้าสู่ยอดภูผาทองคำ ศูนย์กลางที่ซ่อนมงกุฎเอาไว้ แผ่นดินใต้ร่างละลายเป็นลาวาเพียงเพราะพลังของเขา การถือกำเนิดของผู้สวมมงกุฎ เมื่อได้สัมผัสมงกุฎทองคำสะท้านฟ้า ทองคำบนมงกุฎเปล่งแสง จนโลกทั้งใบสว่างราวกับวันสิ้นโลก มหาเทพลาวาตัดสินใจสวมมันเพื่อหยุดอสูรหลุมดำ ร่างของเขาถูกแสงทองแผดเผา แต่พลังที่ปลดปล่อยออกมานั้นไร้ขอบเขต ศึกสุดท้ายแห่งจักรวาล กลางห้วงอวกาศ ฝั่งหนึ่งคืออสูรหลุมดำที่ขยายจนรัศมีครอบครองดาราทั้งหลาย อีกฝั่งคือมหาเทพลาวา ในชุดมงกุฎทองคำสะท้านฟ้า พลังแมกมาทองคำไหลออกจากร่าง ดั่งสุริยะระเบิด ทั้งสองปะทะกัน ทำให้จักรวาลสั่นเหมือนจะฉีกออกเป็นสองส่วน การเสียสละของผู้พิทักษ์ แม้มงกุฎทองคำสะท้านฟ้า ให้พลังทำลายล้างมากพอที่จะผนึกอสูรหลุมดำ แต่ร่างของมหาเทพลาวาก็เริ่มแตกสลาย เขาพุ่งเข้าหาหลุมดำพร้อมพลังที่มีอยู่ แสงทองคำกลืนกินความมืด จนหายไปทั้งคู่ ทิ้งเพียงตำนานว่า มหาเทพลาวา ผู้สละชีวิตเพื่อปกป้องจักรวาล